โอ้ท่านไปทำอะไรกันมางั้นเหรอ
เฮ้ยเราเราจะไปกันอีกหรือเปล่า
ไหนล่ะ
ไปกันหรือ
เจ้าจะไปกับพวกข้าหรือเปล่า
สหายท่านไปไหนหมดแล้วล่ะ สหายท่านไปไหนหมดแล้วล่ะ
ข้าจะ เขาน่าจะไปอ่า ไปทำธุระ
โอ้
เราจะไปกันสามคนไปบุกสุสานเล็กอะเจ้า
อืม
อืมท่าน
จะไปด้วยหรือเปล่า
อืม
สุสานเล็กเหรอ
อืม
ไปแล้ว
ใช่ที่เราไปมาที่เราโดนคนจีนไล่ยิง
อืม
ไล่พวกนี้มันจะไปไหนกันล่ะท่านคิดว่า
มา ไอ้พวกไหนอะไอ้พวกเสื้อดำเนี่ยเหรอ
เนี่ยใช่แล้วล่ะ
เขาว่ามันเพิ่งตายมานะ
เขาว่าเพิ่งตายมานะไอ้พวกกระจอกพวกเนี้ย
โว้ อย่าบอกนะว่ามันโดนเรายิงที่สุสานไป
มันเคย
ใช่แล้วแหละ
น่าจะใช่นะมันเคยยิงกับเรานะพวกเนี้ยนะ
อืม โอ้ พวกท่านอาการไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะ
เฮ้ยท่าน
พวกนี้ก็น่าจะโดนยิงตายมาเหมือนกันนะท่าน
สหาย
ไม่ได้โดนยิงที่
ครับว่านะ
ท่านพูดว่าอะไรนะหรือ
สุสานนะท่าน
ท่านโดนยิงที่ไหนมาด้วย
โดนในวงฟ้าฟ้านะท่าน
โว้
อ๋อ
โอ้
คนเยอะไหมท่าน
เยอะมากเลยท่านไม่ไหวไม่ไหวจริง
พวกมันมีฝีมือแต่ตายง่ายแบบนี้นะท่าน
อืมโอ้ นั่นเป็นคำพูดที่รุนแรงนะสหาย
ท่านพูดว่าไงนะ
น่าจะใช่นะ
เจ้าไม่มีฝีมืออะ
อืม
ท่าน
เจ้าจะตาย
ท่าน
ดวลปืนกับพวกข้าปะล่ะ
แบบนั้นแหละ เจ้าอยากลองไหมล่ะ
ได้อยู่นะข้าไม่ติดนะ
ข้าก็ได้อยู่แล้วอ่ะ
อืม อืมโอ้ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะรักษาตัวให้เรียบร้อย แล้วมาเจอกันลาน
ท่านจอน
จะเอาเวลา
ประลอง
ว่าไงล่ะท่าน
เอาเวลาไปรักษาตัวเองก่อนนะก่อนที่จะมาดวลกับข้า
ท่านจอนคิดว่าไงล่ะ
ท่านก็ข้าก็ได้หมดอยู่แล้ว
อ่าถ้าท่าน
ข้าก็ได้หมดอยู่แล้ว
ไปพักผ่อนเถอะท่าน
เอาเวลาพักผ่อนเถอะนะสภาพ
สภาพสามคนนี่สภาพสามคนของท่านนี่ไม่น่าไหวแล้วนะ
สภาพเจ้าสามคนไม่น่าไม่น่ารอดนะ
ปากท่านมาสามหาวนะอืม
ไม่กูมอมแมมก็ข้าจะล้างตัวได้ที่ไหนด้วยท่านบ่อน้ำถูกไหม
ข้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วต้องไปล้างที่บ่อน้ำต้องไปล้างหน้าที่บ่อน้ำนะ
ได้เลย
ไม่ไม่ข้ามีที่อยู่แหละ
ข้าจะจำหน้าท่านไว้
ที่ไหนอะ
เป็นที่อาบน้ำอ่ะนะ
จำไว้ให้ดีแล้วกันล่ะ
โอ้
เออ
ท่านอย่าพลาดแล้วกัน
หรือหรืออะไร
ที่ไหนด้วยท่าน
กล้องท่านมันเปิดหรือท่าน
ใช่แล้วล่ะ
ท่านลองทำมือเป็นรูป เอฟ หก ได้ไหมอ่ะท่าน
อืม
แล้วก็ไปที่ซักแห้งอ่ะท่าน
ไม่หายท่าน
เหมือนว่ามันจะมีที่อาบน้ำอยู่นะที่มันเสียห้าสิบบาทอ่ะใช่ไหมท่าน
ถ้าข้าลงน้ำมันก็จะค่าเท่ากันใช่หรือไม่
ข้าไม่เคยไปเลย
หรือว่าไม่หาย
ข้าไม่ไม่ชัวร์นะ แต่ท่าท่านทำอาชีพอะไรเหรอ
ข้าไม่ได้ทำหรอกข้าเป็นประชาชน
แล้วปืนที่ท่านถือ
ชนเมือง
ท่าน
ข้าก็มีคนให้ข้ามาน่ะ
อ๋อ
คอยพกติดตัวไว้
ข้า
เอาไว้ป้องกันพวก
ข้าว่าข้าจะทำอยู่ข้าเหลือนิดเดียว
คนป่านะท่าน ที่นี่มันยังไม่มีนายอำเภอถูกต้องไหม
ไปแล้ว
อืม
จะไม่มีใครคุม
เอาละเราจะไปกันเลยไหมท่าน
ไปเลยเขาอ่ะ อ่ะสหาย
สายท่าน
ข้าว่าจะเช็ดปืนอ่ะเจ้าเจ้าเช็ดปืนบ้างหรือเปล่า
โอ้ เช็ดที่ไหนนะท่าน
ข้าว่าเช็ด มันต้องมีผ้าเช็ดปืนอ่ะมันจะทำ ทำให้ปืนยิงแรงเท่าเดิมอ่ะ
โอ้
ถ้าไม่เช็ดปืนปืนมันจะไม่ค่อยแรงนะ
งั้นข้าจะต้องไปซื้อผ้าเช็ดปืนก่อน
ใช่แล้วเจ้าไปต้องเช็ดปืนก่อนนะ
ไปแล้ว
เอาล่ะท่านมีให้ข้าไหม
ข้าหมดแล้วอ่ะข้าเพิ่งเช็ดไป
โอ้ขอบใจท่านมาก
ข้าว่าเราเช็ดปืนก่อนเนี่ยเพราะว่าข้ายิงไปเยอะแล้วอ่ะข้าอยากเช็ดปืนอ่ะ แต่ข้าลืมแล้วมันเช็ดยังไงอ่ะ
มันต้องเช็ดยังไงด้วยท่าน มันต้องเช็ดยังไงด้วยท่าน
ข้าก็ลืมไปแล้วอ่ะข้าต้องถามในคนนี้อ่ะเพราะเขาเป็นคนบอกข้าเช็ดอ่ะ
โอ้ งั้นข้าฝากเจ้าบอกวิธีเช็ดปืนของข้าหน่อยได้ไหม มาร์ติน
อ่า
มันเช็ดยังไงข้าลืมไปแล้วอ่ะเพราะตอนเย็นข้าเช็ดไปแล้วอ่ะแต่ข้าลืมอ่ะ
ข้าเออมาเนี่ย ทำมือเป็นตัวแท็บนะท่าน แล้วท่านก็ละไปที่ปืนแล้วก็กดลูกกลิ้งเมาส์อ่ะ เข้าใจหรือเปล่าถือปืนขึ้นมาก่อนนะท่าน ถือปืนขึ้นมาก่อน ท่านเข้าใจไหมหรือเปล่า ท่านนะทำมือถือปืนถือปืนขึ้นมาแล้วก็ทำมือเป็น รูปแท็บนะนะแล้วท่านก็ เมาส์กลางอะนะแล้วก็กด R
โว้ ว
ใช่แล้ว แต่ท่านนี่แต่งตัวเท่จัง
อะไรด้วยท่าน โอ้ปืนข้าเงาแล้วล่ะ ข้าแต่งตัวธรรมดาท่าน มันไม่ได้เท่อะไรหรอก ข้าจะไปดูร้านเสื้อผ้าสักหน่อย ว้าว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 ว้า
ซื้อไม่ได้เลยนะข้าบอกเลย
ฝากด้วยนะดาวินฝากด้วยนะ
ว
โอ้
ว้าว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 ข้า ข้างล่างมันเต็มแล้วมันมีชั้นบนด้วยงั้นเหรอ
ว่าไงท่าน
ท่านเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอ
ไม่ ข้าพาเพื่อนมาแต่งตัวนะท่าน
อืม
โอ้โหแล้วท่านใส่หน้ากากอะไรเนี่ย
อามาชิกาลา
ฮะ ค่อยๆนะท่าน
อ่า มาชิกาเลชาลา
โอ้เจ็บรอ
เชมาเชลา โอเชลา โอเชลาโอเชลา โอเชลา โอเชลา โอ้ท่านกลับมาแล้วนี่ท่าน หรือว่าท่านคนเดิม
ใช่แล้ว
โอ้เพื่อนท่านยืนรออยู่ตรงนั้นนะสหาย
ให้ข้าให้ข้าตีให้ได้นะ
ใช่ท่านเอามาเป็นเศษก็ได้นะ
ใช่ใช่ ข้าเป็นช่างเหล็ก
ท่านมี หนังสัตว์ให้ข้าไหม
อืมข้าไม่มีหรอกเสียใจด้วยนะ
อืม คนเรา
ว่าแต่
ยิง
สลักของท่านเลขอะไร
นะสหาย
ท่านให้อะไรข้าหรือยัง
ท่านคุยกับข้าหรือเปล่า
อ๋อเปล่านะครับ
อืม แบ็คสลักของท่านเลขอะไรนะ
เอ่อ หกสิบเก้านะครับ
ไอ้พวกเสื้อแดง ไอ้พวกเสื้อแดง
นกเป็นบ้า
ไปสิไอ้ขุนแผนนั่นใช่ไหมมันอยากต้องการมีเรื่องกับพวกเราใช่ไหม
ใช่ไอ้พวกเสื้อแดงเอา
เข้าไปถามมันเลยไหมล่ะ
เอาสิ
หัวมันน่าตบนะพี่เนาะ ไอ้นาทันเนาะ
<laughs> หัวมันน่าตบเหรอ
ว้าวว้าวจัสติน
เฮ้ย
พวกท่าน
ว่าไงหรือท่าน
ข้าได้ข่าวว่าพวกท่านอยากมีปัญหากับพวกข้างั้นหรือ
ข้าอยากสั่งสอนไอ้พวกเนี่ยมัน
โอ้
มันบอกว่ามันบอกว่าให้ข้าจำหน้าไว้ดีอ่ะ
ทำไม
ไอ้หัวโล้น
ใจเย็นโว้ใจเย็นท่านใจเย็น
เจ้าอยากใช้ชีวิตลำบากถูกต้องไหม
จะมีปัญหากับสหาย
ไม่ ที่ข้าพูดอย่างนั้นว่าข้าจะท้าดวล
ก็มาเลยเองก็ยกพวกเองมาเลยอ่ะ
เออ <coughs> ท่าน
ข้าไม่มีพวกหรอกข้ามาพี่น้องข้า
ข้าไม่สน
จริงๆแล้วเจ้าควรจะสงบปากสงบคำนะสหาย ถ้าท่านอยู่ตัวคนเดียวท่านไม่ควรที่จะพูดอะไรแบบนั้นออกมารู้ตัวหรือเปล่า
รักชีวิตหรือเปล่าด่ะ
ใจเย็นใจเย็นท่านใจเย็น
ยิ่งอ่อนแออยู่ด้วย
ร่างกายเจ้าก็มอมแมมมอซอขนาดนี้เจ้าไม่ควรที่จะก้าวร้าวใส่ใครนะท่านรู้ตัวใช่ไหม
ดูคำพูดของพวกท่านสิ
ถ้าเจ้าอยากลองดีไหมล่ะเจ้าอยากลองดีพวกข้าไหมล่ะ
ท่านท่านใจเย็นเราคุยกันดีๆกันดีกว่า
พวกท่านมาพูดแบบนี้มันก็
เขาว่าคนของเจ้ามันคุยดีด้วยไม่ได้นะ
เราไปทำธุระของเราดีกว่าปล่อยเธอว่าเข้าอ่ะเสียเวลา
มันโดนลูกลูกปืนยัดปากนะไอ้แก
ไปเถอะไปเถอะออสตินไปเถอะ
เจ้ากิกกี้เจ้าคิดว่าไง
เอ้ยท่านฟังข้าพูดก่อนได้ไหม
อืมว่าไป
ท่านพี่ของข้ามันมันสามหาวนั่นน่ะแต่ว่า ไหนๆก็แล้วมันเป็นขนาดนี้แล้วข้าว่า ท่านสนใจมาดวลปืนกับข้าไหม
โว้ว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 โว้
ด้วยปืนกระบอกนี้น่ะ แบบไม่ใส่เกราะและปืนเดียวกันนะท่าน
อืม
ด้วยเหมือน เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี
เฮ้ยเขาจะดวลปืนกันล่ะพวก
ไม่
ได้เลย
เราจะได้ไม่มีอะไรติดกัน
ฉันรับเดิมพันนะสหาย
ท่านสนใจไหม
ถ้าใครสนใจก็เข้าวงมาตรงนี้เลยท่าน
ไหมล่ะ
เชิญเลยล่ะ
ดวลปืน
ตรงนี้เหรอท่าน
หนึ่งท่านหนึ่งหนึ่ง
มีการดวลปืนกันเกิดขึ้นแล้วล่ะท่านสหายทั้งหลายล่ะ
แล้วก็ตรงรางรถไฟแล้วกันท่านท่านจะเอาก็
กู
ได้แล้วท่านจะเอาเลยใช่ไหม
กูเปิดโต๊ะดวลปืนทำไมมึงมีโต๊ะบ้านกูมีโต๊ะดวลปืนชิว
ได้เลยใช่ไหม
ไปนู่นฝั่งนู้น
ข้า ข้าขอไปซื้อ
ข้า
ข้าขอรักษาตัวแป๊บนึงข้าขอไปซื้อผ้าพันแผลก่อนนะ
ทำไมข้าคุ้นเสียงไอ้หนุ่มนี่อ่ะ
อืม
ได้เลยสหายข้ามานี่หน่อย
สรุปพวกท่านรับใช่ไหมล่ะ อืม
ยังมาไม่ได้
ๆเฮ้ยพวกท่านสนใจหรือเปล่ามีคนจะดวลปืนกันนะข้ารับเดิมพันนะ
เออเอาเลยท่าน
โอ้ท่าน
ข้าไม่ว่างขนาดนั้นน่ะ
โอ้คำพูดท่านไม่ค่อย จะดีสักเท่าไหร่นะเจ้าชื่ออะไรงั้นเหรอ
ข้ามีธุระต้องไปข้าไปก่อนนะโชคดี
โอ้โหไว้เจอกัน
เจอกัน
อย่าหวังว่ารอบหน้าข้าจะคุยกับเจ้าดีๆนะอีเวน
บึ้งเลย
เอาอ่ะเอา
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
ข้าฝากเอาไว้ให้เจ้ามาเอาคืน
เจ้าอยากโดนตรงไหนล่ะเจะนำไปเลย
ออกไปหลังเมืองดีกว่า
จอน
ไปหลังเมืองดีกว่าท่านข้าว่าตรงนี้มันโจ่งแจ้งเกินไปนะ
สายข้าตามมานี่ข้าตามข้ามาก่อน
ได้เลยได้เลย
เนต
นำเลยท่านหลังเมืองไปทางไหนนำเลยท่าน
สหายอีกคนมีเกาะหรือเปล่า
ข้าไม่มีถ้าถามข้า
ไม่เป็นไรระดับข้าไม่น่าได้ใช้
เขาว่า
เอาว่าเอา
อะไรนะท่าน
เจ้ากีกี้เจ้ามานี่หน่อย
โว้ว่าไงพวก
ฟังนะเจ้ากีกี้เจ้าหารับเดิมพันแล้วเดี๋ยว ข้าจะลุมยิงมันแล้วเจ้าบิดตังโอเคไหม
ได้เลยสหาย
กีกี้มันจะเป็นทางเดียวที่ จับปลามือเดียว
ได้เลย เฮ้ยตรงนี้มีการเดิมพันกันเกิดขึ้นนะพวกสหาย มีใครสนใจหรือเปล่าล่ะ ระหว่างไอ้หนุ่มหน้าเอ่อแกชื่ออะไรนะ
จอนนะจอน
ไอ้หนุ่มเสื้อขาวคนนี้กับฝั่งเอ่อ ผู้ที่สวมหน้ากากนะ เจ้าสนใจเดิมพันไหมล่ะท่าน
ท่านสนสนใจเท่าไหร่
ท่านสนใจเท่าไหร่ล่ะ
ท่านมีเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ข้าขันเหลือเกิน ข้า เป็นคนรับเดิมพันนะท่าน
ห้าร้อยห้าร้อยไปห้าร้อยดอลลาร์
ห้าร้อยเหรียญอย่างนั้นเหรอ
ใช่
งั้นท่านจ่าย
สองร้อยก็ได้
ท่านจ่ายมาห้าร้อย
ให้ข้าจ่ายก่อนแล้วท่าน
ใช่แล้วล่ะ
ท่านจะไม่บิดข้าใช่ไหม
ข้าจะบิดเจ้าเรื่องอะไรล่ะ หืม
ได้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 
ข้าสลับไปที่เก้าสิบแปดนะสหาย
ท่านได้รับไหมนะ
ข้าได้รับแล้วล่ะ เอาละถึงเวลาดูแล้วข้าจะบอก เจ้ายืนดูไว้ฝั่งตรงนู้นก็ได้โน่นฝั่งนู้นน่ะ
ข้าลงฝั่งนี้นะท่าน
เอาละเอาละได้เลยสหาย
ข้าข้าลงลูกพี่จอนนะ
ได้เลย เอาละเอาละเอาละ
หายก่อนนะ
ข้าได้
เจ้าเก็บค่าดูด้วยนะใครยืนดูน่ะ
ข้าเก็บมันมาละห้าร้อย
ไปข้างหลัง
ห้าร้อยเหรียญงั้นเลย
ใช่แล้ว
ตรงนี้มันยิงได้หรือเปล่าเขาว่ามันยิงไม่ได้นะ
มันเป็นหน้าของหมอมันจะดีหรือท่าน
ใช่เขาว่าต้องไปยิงตรงนู้นนะ
ตรงรางรถไฟดีกว่านะครับว่า
ได้เลยได้เลย
เอารางรถไฟข้าจะได้เอาศพมันไปด้วย
โว้
ตัวมันไปทิ้งด้วยแหละ ข้าได้เงินแดงอ่ะข้าเงินแดงไปฟอกก่อน เขาว่าเดี๋ยวเอาศพมันไปทิ้งเลยนะ
ข้าว่าศพแบบนี้ไกลอ่ะ
เจ้าเก็บไว้เลยนะห้าร้อยน่ะ
ได้เลยเอาละมันมาแล้วล่ะเดี๋ยวเจ้าคอยให้สัญญาณนะสักคนหนึ่ง
เราจะลุมใส่มันเลยไหมท่าน
แล้วลุมใส่เลยแล้วลุมสี่กระบอก
ที่นี่มันถิ่นคาร์บอย
เจ้าเจ้าด้วยไหมล่ะ
เรายืนอยู่ตรงนี้กันสองคนไม่ทันถ้ามันยิงปุ๊บเราก็
เอาละ
มันเลยไหม
เดี๋ยวข้าจะไปยืนฝั่งใกล้ๆมันโอเคไหม
ได้เลยแล้วเจ้าก็ยิงหลังมันนะ
ได้เลย เอาล่ะเราจะฟังสัญญาณปืนจากใครดีล่ะ จากฝั่งนี้ หรือว่าฝั่งนู้น เจ้าว่าไง เจ้าอยากได้ยินเสียงปืนมาจากฝั่งไหนสหาย มันจะมีสัญญาณบอกว่า อ่ะท่านดูที่คนนี้เป็นหลักแล้วกันนะ
เจ้าควรขี่ม้านะถ้าจะตัดสินนะ
เจ้าตัดสินได้ไหมข้าไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่
กติกายังไงท่านพูดมาเลย
เจ้าเจ้ากี้เจ้าไปให้สัญญาณได้ไหม
ได้เลยสามนัด
ได้
นัดสุดท้ายเริ่มยิง
ได้เลย
เอาละ
เจ้า
เริ่มกันเลยพวก พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วใช่ไหม
เออน้องข้าต้องดูนะใคร
นี่ไงล่ะที่ยืนอยู่บนรางรถไฟน่ะ
อืม
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องก็ควรจะออกจากรางรถไฟซะนะ
เจ้าด้วยคนที่ไม่ได้ใส่ ไอเดียว
เป็นไงท่าน
ตาย
แต่ข้าว่าถ้าการเดิมพันการดวลกันแล้วไม่มีการเดิมพันเกิดขึ้นมันจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะท่านท่านควรระวังเดิมพันกันสัก
วางเดิมพันไหมล่ะ
นะ
วางเดิมพันแล้วท่าน
ใช่แล้วล่ะ
แล้ว
ไหนๆก็ยิงกันแล้วเขาแบบมีเดิมพันสักหน่อยก็
ดวลด้วยกระบอกนี้นะท่าน
กระบอกขาว
กระบอกที่ข้าถืออยู่เนี่ย
บอกไหนล่ะ
ข้าไม่เห็นท่านถือ
เนี่ยเนี่ยท่าน
เจ้าถืออะไรอ่ะ
ท่านถือใหม่
เจ้ามือเปล่าอ่ะ
เห็นไหมท่าน
แน่นอน
ได้เลย
เอาล่ะ
ด้วยกระบอกนี้
ฝั่งละหนึ่งละหนึ่งพันเหรียญ
เดี๋ยวข้าจ่ายเองเจ้ากิกี้ เจ้าสลักอะไรนะ
เก้าสิบแปดท่าน
กติกานี้ไหม หันหลังชนกันแล้วเดินไปเรื่อยๆแล้วให้คนหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วค่อยหันมายิงกัน
ใช่มันจะเป็นแบบนั้นแหละท่าน
ได้
เอาล่ะท่านจ่ายค่าเดิมพันก่อนโลเริ่มลงสนามนะ ท่านทั้งคู่ ขอบใจท่านมาก
ท่านท่านสลักลาย
ค่าสลักไว้ที่เก้าสิบแปดนะสหาย ไม่มีตำรวจครับตอนนี้ยังไม่มีตำรวจ โว้วขอบใจท่านมาก เรียบร้อยแล้วล่ะ มา
ท่านน่าจะได้ตังค์จุกๆเลยแหละท่านคนที่เดิมพันไปนะข้าว่างั้นนะ
เอาล่ะ เราจะตัดสินกันอย่างลูกผู้ชาย
ใช่แล้ว
หันหลังชนกัน เดินห่างออกจากกัน และฟังเสียงสัญญาณปืนให้ดี และหลังจากนั้นหันกลับมายิงกัน เข้าใจกติกานะ
เดิมพันกับคนอันนี้คนนี้ใช่ไหม
นู่นคนนู้นเลยคนที่ใส่ผ้าแว่นตาเนี่ย
ท่านนะท่านเห็นไหม
รู้รู้สึกเหมือน
เจ้าอย่าดวลกับใครนะจัสตินหรือเปล่า
รู้สึกเหมือนข้าข้าจะไม่เห็นน่ะ
นี่หรือเปล่า
ข้าจะดวลน่ะ
นี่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 คนนี้
เจ้านี่หรือเปล่าเจ้าคนนี้หรือเปล่า
ถนนแม่มดเหรอ
ข้ารู้สึกเหมือนจะโดนแม่มดอ่ะ
คนไหนท่านเห็นครบไหมตรงนี้ข้ายืนกันอยู่ห้าคน
อ่ะข้าเห็นครบน่ะใช่ใช่คนนี้หรือเปล่าที่จะดวลน่ะ
โว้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 ไม่ควรจ่อปืนให้ใครนะท่าน
คนนู้น ไป นี่
ข้าเองข้าเอง
นี่นี่คนนี้เนี่ยสหายนี่คนนี้
ท่านท่านยกมือได้ไหมคนที่จะดวลน่ะ
นี่คนนี้นี่นี่
อ๋อโอเค
เอาละ
เออแล้ว ท่านใส่เกราะด้วยหรือ
อันเอาออกไม่ได้นะ
มันเอาออกไม่ได้นะท่าน
ข้าขอดวลคนที่ไม่ใส่เกราะได้ไหม
โอ้
ได้เลยคนที่จะไม่ใส่เกราะก็ได้เลย
เอาเพื่อนข้าไปก็ได้
เพื่อนข้าก็ได้เลย
เอาละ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 เริ่มกันเลยมา
เริ่มเดินเลยไหมท่าน
เอาละพร้อมกันทั้งคู่นะ หลังจากนั้นก็เริ่มเดินได้เลยสหาย แล้วรอฟังสัญญาณปืนให้ดี นับสามสองหนึ่ง ไอ้งั่งเอ้ย
ทำได้ดีมากสหาย
พวกแกน่ะมันโง่สิ้นดี ฉันละสมเพชจริง
เอามันไปลากมันไปลากมันไปลาก
เอามันไปที่ไกล
ลากมันไป
ๆไปสหาย อย่ามาลองดีกับพวกฉัน และจำเอาไว้ด้วยว่าแกไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นออกมาจากปาก
เข้าว่าเข้าว่ามันไปที่ไกลดีกว่านะ
เอาละ เอามันไปทิ้งบนภูเขาดีกว่า เจ้าอิกกี้มีอะไรจะพูดกับพวกมันไหม
ข้าว่าพวกนี้มัน ไม่เหมาะสมสำหรับเป็นคู่ดวลของพวกเรานะท่าน
ถ้าได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ข้าได้มาหนึ่ง พันห้าร้อยแล้วก็เป็น โอ้เป็นเงินของท่านหรือเปล่าข้าไม่มั่นใจห้าพัน
ข้าให้ไปพันหนึ่งอ่าห้าพันเพื่อนข้าให้ไป
โว้วนั่นแหละข้าได้มาเท่านั้นเลย เอามันไปทิ้งให้หมาป่ากินก็ได้นะท่าน
เอาว่างั้นแหละ
มันมีไหม
จระเข้ดีกว่า
เขาว่าเอาไปให้คนเผาดีกว่า
โอ้หมาไม่น่าจะกินนะ
โว้ว
ข้าให้คนเผาดีกว่าให้คนเผาจัดการกับไอ้พวกนี้ดีกว่า
ได้เลย
ทิ้งให้นกอีแร้งกินก็ได้นะท่าน มันหิวซะด้วยช่วงนี้เขาอ่ะ
พวกนี้ ขุนพวกข้ามาเอาคืนได้ทุกเมื่อ